สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
เรากำลังจะมาดูกันว่าทำไมเกม MindCraft หรือ MindCraft เนี่ยถึงฮิตในหมู่เด็กๆ ไม่เลือกเลย ทั้งที่ดูเอ่อภาพก็เป็นบล็อกบล็อกง่ายๆนะครับ
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีนี่ มันมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ อย่างแรกที่ข้อมูลชี้เลยคือเรื่องอิสระในการสร้างสรรค์ แบบว่ามันไร้ขีดจำกัดจริง
ใช่ค่ะใช่ ประเด็นนี้สำคัญมาก คือไม่ใช่แค่สร้างบ้านนะคะแต่มันเหมือนเป็นเอ่อพื้นที่ให้จินตนาการทำงานเต็มที่เลย
ๆ ครับครับ
จะสร้างกระท่อมเล็กๆ หรือปราสาทใหญ่โต
หรือบางคนสร้างเป็นเมืองเลยก็มีนะ ที่เห็นเห็นกัน
ใช่ค่ะ หรือที่ซับซ้อนกว่านั้นก็พวกวงจร redstone อะไรแบบนั้น คือข้อจำกัดมันอยู่ที่ความคิดคนเล่นล้วนๆเลยค่ะ
เหมือนเลโก้ดิจิตอลที่ไม่มีวันหมดเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ทำอะไรได้เยอะกว่ามาก แล้วที่ต่อยอดจากเรื่องสร้างสรรค์นะคะ ก็คืออิสระในการเล่นจริง
อ๋อ หมายถึงไม่มีกฎตายตัวเหรอครับ
ๆ ค่ะ คือมันไม่มีว่าต้องเล่นแบบไหนถึงจะถูก ไม่มีการบังคับว่าต้องทำภารกิจนี้ให้เสร็จ
ไม่มีแพ้ไม่มีชนะ
ประมาณนั้นค่ะ จะสำรวจโลกเฉยๆก็ได้ จะสร้างอย่างเดียว หรือจะไปสู้กับ monster ก็ได้
หรือจะทำฟาร์ม
ใช่ค่ะ ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์แบบสงบๆก็ได้ คือความไม่มีกรอบนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เด็กๆ ไม่รู้สึกกดดัน เล่นแล้วสบายใจ
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วพอเรามองในมุมการเรียนรู้ล่ะครับ ข้อมูลบอกว่าไงบ้าง
โห อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือเหมือนจะเล่นๆนะคะ แต่จริงๆ มันแฝงการเรียนรู้ไว้เยอะมาก
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็ดังแต่การวางแผนง่ายๆเลยค่ะ เช่น ต้องหาทับซับสร้างที่พักก่อนกลางคืน ไม่งั้นเจอซอมบี้อะไรแบบนี้
อ๋อ ครับครับ มันสอนการเอาตัวรอดไปในตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็การจัดการทับทรัพย์ มีไม้เท่านี้ หินเท่านี้ จะเอาไปทำอะไรก่อนหลังดี
ฝึกคิดฝึกแก้ปัญหาไปเรื่อย
ค่ะ แล้วก็มีความรู้แบบเอ่อวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นิด ๆ ด้วยนะ อย่างการคำนวณพื้นที่สร้างบ้านหรือตรรกะของวงจร redstone
ๆ อือหือ มันเรียนรู้แบบไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เนียนมาก แล้วพอยิ่งมีเพื่อนมาเล่นด้วยกันนี้ยิ่งสนุกเลยค่ะ
ครับ เรื่องโซเชียลนี่ข้อมูลก็เน้นเหมือนกัน
ค่ะ เพราะ MindCraft เล่นหลายคนได้ เด็กๆ ก็เอ่อร่วมมือกันสร้างโปรเจกต์ใหญ่ๆ
แบบว่าคนเดียวทำไม่ไหม
ใช่ค่ะ ช่วยกันสร้าง ช่วยกันป้องกันหมู่บ้าน หรือแม้แต่แข่งกันเองในเกมเล็ก ๆ ที่สร้างขึ้นมา
มันก็คือการฝึกทำงานเป็นทีม การสื่อสารไปในตัวเลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ได้เรียนรู้การต่อรอง การแบ่งหน้าที่ ผ่านการเล่นสนุกๆ นี้แหละค่ะ
เจ๋งดีครับ แล้วอะไรอีกที่ทำให้เกมมันยังสดใหม่ตลอดเวลาครับ
ก็ส่วนหนึ่งคือการอัปเดตจากผู้พัฒนาเอง เขาก็เพิ่มของใหม่ๆ บล็อกใหม่ๆ สัตว์ใหม่ๆ มาเรื่อย
อ๋อ มีอะไรให้สำรวจเพิ่มตลอด
ๆ ค่ะ แต่ที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยก็คือคอนเทนต์จากผู้เล่นด้วยกันเอง พวก mod ต่างๆ
มอดที่เป็นส่วนเสริมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่ผู้เล่นสร้างขึ้นมาเอง เพื่อปรับเปลี่ยนเกมหรือเพิ่มอะไรใหม่ ๆ เข้าไป หรือพวกแผนที่ผจญภัยที่คนอื่นสร้าง
โอ้โห มันเลยเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดเลยสิครับ
ค่ะ โลกมันขยายไปเรื่อยๆ มีอะไรให้ค้นพบให้ลองเล่นตลอดเวลา เหมือนการผจญภัยใหม่ๆ ทุกวันเลย
โอเคครับ พอฟังรวมๆกันแล้ว ภาพชัดเลย สรุปคือที่ MindCraft มันฮิตไม่เลิกเนี่ย มันมาจาก เอ่อ
การผสมผสานกันของหลายอย่างนะคะ
ครับ ทั้งเรื่องความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีกรอบ
ค่ะ อิสระในการเล่น
การเรียนรู้ทักษะแบบเนียนๆ
ค่ะ การเล่นกับเพื่อน
แล้วก็ความสดใหม่ตลอดเวลาจากทั้งผู้พัฒนาและผู้เล่นเอง
ถูกต้องค่ะ สมกับที่เขาว่าว่าสนามเด็กเล่นดิจิทัลไร้ขีดจำกัดจริงๆ
จริงด้วยครับ
ซึ่งถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่าเกมนี้มันตอบโจทย์ธรรมชาติของเด็กๆ ได้ดีมาก
ครับ ยังไงครับ
ก็ทั้งความอยากสร้างสรรค์ อยากจินตนาการ ความอยากรู้อยากเห็น อยากสำรวจโลก แล้วก็เอ่อความต้องการที่จะเข้าสังคม มีเพื่อนมีปฏิสัมพันธ์
อืม
รวมถึงความสุขง่ายๆ จากการได้ลงมือทำอะไรสำเร็จด้วยตัวเองนะคะ มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ
ครับผม
แล้วมันก็ทำให้เราเกิดคำถามน่าคิดต่อนะคะว่า
ครับ
การที่เด็กๆ ใช้เวลาอยู่ในสนามเด็กเล่นดิจิทัลแบบเนี้ยกำลังฝึกทักษะที่ซับซ้อนมากๆ อย่างการคิด การแก้ปัญหา การทำงานร่วมกันในโลกเสมือน
อือฮึ
มันอาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมให้พวกเขารับมือกับโลกจริงที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน ในแบบที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงหรือยังประเมินค่ามันต่ำไปหรือเปล่าคะ